นกบุรีรัมย์นะครับ
สำหรับทางด้านน้องเก่งนะครับ
จับคู่กับน้องหนึ่งบุรีรัมย์นะครับ
แต้มแปดต่อหกนะครับ
ฝั่งตรงข้ามเป็นน้องเก่งมะขามนะครับ
น้องเก่งนะครับเสิร์ฟเจาะมาหาน้องหนึ่งนะครับเปิดทางด้านของพี่นกไหลเข้าไป
โดโดมะขามแล้วก็เจ้าบอลมะขามนะครับ ห้าหัวห้าแปรนะครับ
โอ้โหนะครับ
หกต่อแปดนะครับบุรีรัมย์ตามนะครับ
แต้มหกต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟนะ น้องหนึ่งโยงหลังไปหาน้องเก่งนะครับรับหนึ่งสองไหลเข้ามาน้องบอล
เอาเก่งเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าบอลเอามงมาเจ้าหนึ่งเกี่ยว
ตียาวมาเกี่ยวนะครับ
โยนยกเข้าไปเจ้าหนึ่งมงไปเอาเรียบร้อยไล่มาแล้วครับเป็น
พี่นกไหลเข้าไปลูกนี้ กดกว่านะครับตีต่ำกว่านะครับ
เจ็ด
ทางด้านบอลน้อยนี่ตีหนึ่งนะครับ
ต่อแปด
โยงโป่งหลังนะครับ ซื้อเกมยกนะครับเกมทำน้องบอลน้อย
เปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เอายกห่างอีกเอาเปิดหัว
มงยาวมาติดเกี่ยวอีกแล้วนะครับพี่นกทอดเข้าไปน้องหนึ่งบางชั้น
เอายก เอามงไปเปิดหนึ่ง
ตียัดตัวโดโดยังเปิดได้นะครับเก่ง
ยก
ไหลมาอีกครั้งหนึ่ง
ปักเข้าให้โอ้โห
กดไม่เหลือนะครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาเสือมาเอาเจ้าหนึ่งเปิดหัว
เก่งนะครับเก่งกระแทกมาใส่น้องหนึ่งนะครับ
คุณโจรยกเข้าไปเอา
ยกไปไหลหัวนี้ติดเกี่ยวน้องเก่งนะครับโดโดไหลเข้ามาบอลน้อยทำแต้มได้ไหม
เอาเปิด ยก เอามงมาข้างหลังเอาเจ้าหนึ่งเปิดหัว
มายังง่ายนะครับเอาพี่นกก็ยกต่ำนะครับ
เอายกเข้าไปเอามงไปเปิด
ติดส้น โอ้นะครับหนีบส้นลูก
หมดแล้วครับโอ้โห เจ็ดต่อแปดนะครับ
แต้มเจ็ดต่อแปดนะครับแต้มเดียวทันนะครับ เสิร์ฟจี้ช่องกลาง
เปิดหนึ่ง เอาโยกเข้ามา
จริงไม่ปล่อยให้ทางด้านโดโดได้รับลูกเลยนะครับ
ปักเข้าให้เรียบร้อย
เพราะว่าหลุดนะครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ
แต้มแปดต่อเจ็ดนะครับ น้องเก่งเสิร์ฟจี้มาหาหนึ่งบางชัน
เจ้าเก่งเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเอายกล้น
ทางด้านพี่นกไหลไปลูกนี้ล้นนะครับ
ปักเข้าให้โอ้โหมาแล้วครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับขอนแก่นยังนำอยู่นะครับ
เต็มตอนนี้นะเก้าต่อเจ็ดแล้วนะครับโอ้โหนะเสิร์ฟจี้มาหาหนึ่งบางชันอย่างเดียวเลยนะครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป เอาเปิด
ลูกนี้ตีไปตีเกี่ยวนะ
ยก
เก่งบ้านมะขาม
ปักเข้าให้โอ้โห
ฉาบสวยนะสองครั้งรวดนะครับ
โดนเจ้าเก่งเกี่ยวสองลูก ยกเกี่ยวเองยกเอง
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
มงเองนะครับโอ้โหได้มาสองแต้มนะครับ
ว่า แต้มนะครับสิบต่อเจ็ดนะครับห่างอยู่สามแต้มสำหรับขอนแก่นนะครับ
สิบต่อเจ็ดนะครับ เอาเสือมา
น้องเก่งเสิร์ฟไล่เส้นมาโอ้โหลงหัวมุมนะครับ
เอา
เป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ตะกร้อลงด้วยนะครับไปแล้วครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
โอ้เสิร์ฟดีนะครับสำหรับน้องเก่งนะน้องเก่งนะครับ โยงโป่งหลังนะครับ หนึ่งบางชั้นเปิดพี่นกทอดเข้าไป
เอายกล้น เอาโดนเกี่ยว
ติดเกี่ยวบอลน้อยนะครับ
เอาแล้ว
เก่งไหลเข้ามา
มงมาเอาเปิดเอา
เปิดแตกนะครับ
ขึ้นแท่นแล้วครับโอ้โหได้มาสี่แต้มติดแล้วครับ
หนึ่งแต้มนะครับทางด้านของบอลน้อยนะครับ มง สิบสองต่อเจ็ดนะครับ
สิบสองต่อเจ็ดนะครับเกมไม่เกมนะครับ
เก่งนะฮะเสิร์ฟจี้มาช่องกลางนะเปิดพี่นกไหลเข้าไปลูกห่างนะครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป เอามงไปโอ้โหมงไม่ข้าม
ตีไม่ข้ามเก มนะครับเป็นฝ่าย
จบเกมนะครับ